บิว
พี่เขาสูงมาก เราจะอยู่ข้างหลัง เราอยู่ตรงนี้
เรามองเห็นอะไรตอนเนี้ย
ใช่ไหม เห็นไหมเห็นไหม
ไม่เราพี่คนนั้น
มามามา
เห็นไหม
อันนี้ก็คือเนี่ยแล้วขย่งไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวเอากล้องออกมาก่อน
นี่
หน้าห้องแต่ทางบ้าน
พี่เวฟ5 ทุ่ม
พี่เวฟ5 ทุ่มก็มา
พี่เวฟ5 ทุ่มลิตเติ้ลฮ่องกง
น่าจะเต็มแล้วนะตอนเนี้ยพี่เวฟบอกเต็มแล้วครับผม
ถ้าจะบอกขอหนึ่งกระบวนท่าจะได้ไหมเนี่ยมันอยู่ไกลเหลือเกิน
เดี๋ยวกล้องอย่าไปทางพี่เวฟเยอะ
ฝ่ามือ
น้องจับได้น้องจับได้
อะไรนะ
จำไม่ได้แล้วพิชิตมังกรเลยไม่รู้
อยากให้น้องรู้
อะไรนะ ขอสัก
ให้มาหาผมนะคะพี่ เปล่าพี่เวฟเซลฟี่ ดีครับ ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกัน
เฮ้ย สนุกมาก สนุกมาก
ทำไมวันนี้ไม่คอร์สอ่ะ
ไหนไหนจอมยุทธอยู่ไหนอะ
ไหนจอมยุทธ
ชุดจอมยุทธ ขอหนึ่งกระบวนท่าได้ไหม
หิว
ลิตเติ้ลฮ่องกง
ป๊อปคอร์น
ครับ บิวก่อนไป ขอหนึ่งกระบวนท่าได้ไหม บิวพี่ขอหนึ่งกระบวนท่า เอาไปละ
ครับผมขอเรียนเชิญเลยครับผม
ถ้าบิวกับบิวคุยกับใคร เราจะซื้อคนนั้นบิว
ครับผมคุณบิวก็วันนี้ครับผมได้เป็นเกียรติในการมารับชมภาพยนตร์ มังกรหยกอีกครั้งซึ่งมังกรหยกเรื่องนี้ไม่ได้ใหม่ไปกว่าเดิมเลยแต่เป็นการนำซีรีส์เก่ากลับมา rerun และตัดทอนมาเป็นภาพยนตร์รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้รับเกียรติมาชมวันนี้ครับ
ครับขอบคุณครับ ก็ตั้งแต่ผมเคยดู ตั้งแต่ฉบับดั้งเดิมเมื่อตอนผมยังเป็นเด็กครับ แล้วก็ในครั้งนี้ก็นำกลับมาทำใหม่ก็รู้สึกว่าน่าติดตาม แล้วก็ผมดูตัวอย่างแล้วเนี่ยน่าตื่นเต้นมากเลย โดยรวมถึงแบบCG ต่างๆเนี่ยน่าติดตามน่าดูมากเลยครับ
ใช่ครับนำโดยเสี่ยว